ทักทายสบายดีเด้อพี่น้องเด้อ มื้อนี้สาวอึ่งมาหาหน่อไม้ไร่เด้อพี่น้องเด้อ นี่หน่อไม้ไร่ มันอยากมืดเลยใส่แฟลชเด้อพี่น้อง สบายดีเด้อจ้าพี่น้อง ทักทายสบายดีสุผู้สุคน มาหาหน่อไม้พี่น้อง อยู่เทิงภูพู้นแหละ มาได้เถิงเติบละ เหื่อก็เต็มหน้า บรรยากาศยามเช้าๆ ตอนนี้ก็ 6 โมง 50 นาทีพี่น้อง สึ่งขึ้นมาหาหน่อไม้กับหมู่ เขาเจ้าเอิ้นนะพี่น้อง มาหาหน่อไร่แล้วก็มาหาเก็บเห็ดไร่นำพี่น้อง แต่ว่าโชคยังบ่ทันดี ยังบ่ทันพ้อจักดอก วิวเด้อพี่น้อง วิว ซึ่งอยู่บ่อนชันเด้อพี่น้อง มาบ่อนใหม่ บ่แม่นบ่อนเคยไปหา มาหาบ่อนใหม่ นี่พี่น้องหน่อไม้ อ่อนๆ เลยพี่น้องเอ้ย อ่อนกว่าบ่อนบ้านสาวอึ่ง อันนี้หั่นมาบ้านหมู่เด้อพี่น้องเด้อ ได้กอมัน กอมันกะอยากตายแน่ละ แต่ว่า แต่หน่อมันหาอ่อนแฮง ขอหาหน่อไม้กันเด้อพี่น้อง มันออกในกอหน่อไม้ ออกในเงือบหิน นี่คือหินเนาะ มันก็ออก นี่จ้า พี่น้องเอ๋ย บักงามๆ บักอ่อนๆ ทั้งอ่อนทั้งงาม เบิดพี่น้อง กอหนึ่งก็ประมาณหนึ่งหน่อ หนึ่งยอด ทางนั้นแถวลุ่มเด้อ แถวลุ่มซึ่งแนมเบิ่งมันบ่เห็นก็เลยว่าบ่ลงไปพี่น้อง สิขึ้นไปเทิงพุ้นอีก นี่ เทิงนี่ก็ นี่เห็นกอหน่อไม้แล้ว นี่จ้า หน่อพอดีงามเลยพี่น้อง โอ้ย มาเด้อ มาเด้อ ท่านผู้ชม มาหักหน่อไม้นำสาวอึ่งเด้อ พี่น้อง หน่อไม้พี่น้อง หน่อไม้เด้อพี่น้องเด้อ มาหาเด้อ สาวอึ่งสิพามาเด้อพี่น้องเด้อ โอ้ย จะเป็นหลายพี่น้อง พี่น้อง ฝั่งแฝดพี่น้อง ฝั่งแฝดหน่อไม้ สวยบ่พี่น้อง งามบ่ หักกันเด้อพี่น้องเด้อ ฟังเสียงเด้อ โอน โอน อุ้ย ได้บัดนี้เบิดเลยเด้ เบิ่งพี่น้องเอ้ย หน่อไม้ฮะ โอ้ย สาวอึ่งอยากเป็นลมเด้ อยากเป็นลม มันงาม มันอ่อนพี่น้องเอ้ย ดีใจจะสิเป็นลม เบิ่งหน่อไม้พี่น้อง จุปุจิปิอยู่ จะสิให้ว่าแนวใด พี่น้อง หน่อไม้ โอ้ เห็นบ่พี่น้อง อึ๊บ งามแต่ ขึ้นหักหน่อไม้พี่น้อง หน่อกับพอดีงามพี่น้อง เอ้า เขาเจ้ายิงปืนพี่น้อง ตายแล้ว เออ เขาเจ้ายิงปืนพี่น้อง เขายิงสัตว์ป่า ถืกลูกหลงสิบ่ซักแงกแงกอยู่ป่าหน่อไม้เลยบ่พี่น้อง ไปอยู่ โอ้ย ถืกลูกหลงบ่ซักแงกแงกนี่เลยบ่ โอ้ พี่น้อง ซื้อสิถ่ายให้เบิ่ง วิวเลยพี่น้องเด้อ มันฮกๆ แน่พี่น้อง วิวสีเขียวๆ แดงๆ นั่นก็เฮือนคนเด้อพี่น้องเด้อ พี่น้อง ซึ่งอยู่สูงพี่น้อง นั่นก็เป็นหมู่บ้านเฮือนคนเด้อพี่น้อง แล้วก็หมอก ซึ่งอยู่ทุ่งภูหาหน่อไม้ไร่เด้อ ใบหน่อไม้ไร่พี่น้อง วันหนึ่งนี่เขาเจ้ายิงปืนพี่น้อง เขายิงสัตว์ป่าไป ถ้าถืกลูกหลงเขาก็ตายอยู่นี่แหละพี่น้อง เขาก็หาสัตว์ป่า เฮาก็หาหน่อไม้ มีดก่อมัน อยู่พุ้นกะสามยอดเด้อพี่น้อง เกาะเทิงนะ ตากล้องมันบ่อยากชัดเนาะพี่น้อง แต่ว่าตัวจริงค่ะ โอ้ย เป็นตาม่วนพี่น้องเอ้ย นี่พี่น้อง <coughs> แบบว่าหน่อส่ำนี้แหละพี่น้อง แกงนะแซ่บ แซ่บกว่าหน่อใหญ่อีก หน่อแบบนี้ พี่น้อง มาแล้วเด้อพี่น้องเด้อ มานเห็ดแล้วเด้อพี่น้องเด้อ อันนี้คือเห็ดไร่เด้อพี่น้องเด้อ เห็ดไร่เด้อพี่น้องเด้อ ออกกอหน่อไม้ไร่เด้อพี่น้อง แซ่บ แซ่บ บ่ให้เว้าเลยเด้อพี่น้องเด้อ ปี๊ด หน่อไม้เห็ดพี่น้อง ย่าง หมู่ก็เอิ้นพี่น้องมาละบ่ ค่อยบ่ไปง่ายๆ เด้อ ค่อยเก็บนะเห็ดอยู่ ถ้าหั่นละเด้อพี่น้องเด้อ ค่อยเอาเห็ดก่อนเด้อ ข้อยดีใจแฮง ข้อยได้เห็ดแล้ว นี่พี่น้องเอ้ย เห็ดสาวอึ่ง อีโหอีเบะเอ้ย เทวดาทานแล้วพี่น้องเอ้ย เก็บเห็ดไร่แล้วพี่น้องเอ้ย ดอกจุ่มๆ เลย เด้งดึงเด้งดึงเด้งดึง โอ้ย หน่อไม้ไร่ เฮ้ย หน่อไม้ก็อยากเอา เอาไปเบิดพี่น้อง เด้งดึงเด้งดึงเด้งดึง เด้งดึงเด้งดึงเด้งดึง พี่น้องเอ้ย พ้อหมู่เห็ดแล้วเด้อพี่น้องเด้อ คนมันดีใจเด้อพี่น้องเด้อ โอ้ย นี่แน่พี่น้องเอ้ย เก็บเห็ดไร่เด้อพี่น้องเด้อ เขาเจ้าก็เปิดเพลงพี่น้องเอ้ย สาวอึ่งก็โอ้ย ย้านผิดกฎจราจรก็เพราะย้านผิดพี่น้องเอ้ย มาเก็บเห็ดเด้อพี่น้องเด้อ หยุดกล้องก่อนเด้อพี่น้องเด้อ หัวยาวมันพี่น้อง เน่าเลย ป้าพี่น้อง อยู่คนเดียวเพิ่น เบิ่งไหม กอเพิ่นอยู่ตัวพี่ กอเพิ่นอยู่บักไกลๆ นะ เพิ่นเอาออกไกลมั่ง เห็นบ่หน่อไม้พี่น้อง บักใหญ่หนึ่ง อยู่เทิงอีกพี่น้อง ขึ้นเอาหน่อไม้ก่อน ได้สามยอด ไปลงมาเนี่ย แย่งหน่อไม้ก็หมด โอ้ย พี่น้องเอ้ย เมื่อเช้านี้กล้องบ่แจ้ง เพราะว่าลืมเซ็ตกล้อง ต่ำ ดึงมาจากดิน นี่ นี่ ยอดนี่ ยอดหนึ่ง ถากไม้เสา ไม้หลักฮั้วนี่ ถากไม้เสา ไม้หลักฮั้ว
ให้ไม้หลักฮั้ว
เออ เฮ็ดได้เอาลงมานี่
แบกลงเลย
แบกลงเลย ป้า สั่นแท้ แบกได้เทื่อละลำ เอาไปขายบ่หรือว่า
เออ ไปขาย เขาสั่ง
ลักเท่าใดนี่
ลัก 10
โอ้ สั่น
วานนี้ไปส่งแล้ววาน
เออ แบกลงหลุมแล้วเอารถไถมาเอาบ่ แค่นี้
วานนี้ไปส่ง 25
มีแต่ลักไม้แก่นมันนี่เลยบ่ อันนี้เขาสั่งแล้วบ่นี่กะ
เออ
เก่งเนาะ นี่พี่น้อง ลักไม้แก่น ลักไม้แดงบ่ ไม้หยัง ไม้ดู่
ไม้กระถินน้ำ
ไม้กระถินน้ำ
รุ่นเดียวกับไม้แดง เทื่อกับอันนี้ทนกว่าไม้แดง
อันนี้ได้
ไม้แดงนี่พังระหว่าง 3-4 ปีเหี่ยน อันนี้บ่เหี่ยนเลย
อันนี้ได้
ไม้อัน
เออ คักเนาะ เอาข้าวมากินพร้อม
บ่
ของน้ำเนาะ
คือแต่น้ำมัน
อยากหน่อไม้ หักหน่อไม้เมือให้เมียแกง <laughs> เอ้ย หักก้อยก็มาหาหน่อไม้ ไป
มาสาวขาวอ่ะ
เออ มาสาวขาว เก่งเนาะเจ้า ยอมแล้วแบกลงภูเนี่ย หาเลี้ยงปากเลี้ยงท้องเนาะ เก่งนะ
แม่สาวขาวเอิ้นล่ะ
เพิ่นลง ลง ลงพุ้นน่ะ สิเลาะลงแถวนี้แหละ ไปก่อน
เออ ขอบใจ
<laughs> ลงอยู่ เอาหน่อไม้พี่น้อง เสียดายเมื่อเช้านะ กล้องมันอยากมัว เอาหน่อไม้พี่น้อง หน่อไม้อ่อนอ่อนอ่อน เดินทางเมือ ป้า น้ำนี่เนาะ แต่เย็นแต่สวยหน้า
น้ำปูมันโตแล้ว
เย็น เดินทางเมือเนาะ ลงมาฮอดดินเพียงแล้วได้ มากับหมู่สองคน ได้คนละครึ่งถุง บ่เต็มถุงมื้อนี้เนาะ บ่มานปานใด
ประมาณ บ้านนี้
ยามเห็ดปวกก่อน สิมาสู่เจ้าไปหา เพิ่นว่าว่าบ้านเพิ่นหลาย เห็ดปวกหลาย ค่อยๆ ได้บ้านค่อยๆ ละออก ออกอยู่ แต่ว่ามันหมู่บ่ใหญ่
เดี๋ยวนี้ออกหมดแล้ว
ออกเบิดบ่แถวนี้
โอ้ย ออกหมด
เพิ่นว่า
นี่ซื้อสองสามกระตา
โหน เทื่อสองสามกระตา
คำป้ามันต้องเอาแล้ว ไปเช้าได้ไปตามไปเช้า
ไตไฟโคมอะบ่
ไฟโคม
ลุ้นไฟโคม
มาปัดมากระแสได้แล้วก็กระแสก็
ขึ้นภูมันก็บ่ไกลปานใดเนาะ แต่ว่าทางย่างเมือที่ไกลบัดนี้ สิอ่อนกระดูกย้อนทางเมือแล้วค่อย
เป้าทำเอาตีนส่งนี่เต๊ะ ก็ไปจากคนละเรื่อง
ได้เห็ดหลายหมู่หนึ่ง หน่อไม้หลาย แล้วก็ได้สองอย่างมามื้อนี้
แกง
ได้แกง มาพ้อกัน เกิดเพิ่น เพิ่นบ่ได้เอาแนวปกหัว เปียกเบิดผมเพิ่น มาสาวอื่นละซาเพิ่นว่า มาแล้วคนอื่นฮอดเฮือนแล้วป่านนี้ว่ะ
แต่หาหน่อไม้ชั่วโมงเดียว
เออ เดี๋ยวไปนำคนซา